อยู่ภายในค่ะมีชื่อเรียกว่าเจดีย์ทรงพุ่มข้าวบิณฑ์ หรือว่าทรงดอกบัวตูมจะเป็นเจดีย์ที่เก็บพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าค่ะ ส่วนด้านหน้าที่เป็นฐานยกสูงขึ้นมานะคะนี่เป็นศิลปะของอยุธยา สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะบดบังศิลปะฐานเจดีย์นะคะภายในของวัดมหาธาตุค่ะจะมีเจดีย์ทั้งหมด สองร้อยเก้า องค์ ก็จะมีทั้งสมบูรณ์และก็ไม่สมบูรณ์ แล้วภายในของเจดีย์สองร้อยเก้า องค์นะคะ จะเป็นที่เก็บอัฐิหรือว่ากระดูกทั้งหมดเลย แต่เราจะไม่สามารถระบุได้นะคะว่าเป็นของใคร เราทำได้เพียงแยกเพศเท่านั้นค่ะ เพราะในเจดีย์นะคะจะค้นพบข้าวของเครื่องใช้อยู่ด้วย
เจดีย์นี้มีชื่อว่าเจดีย์ห้ายอดหรือว่าเจดีย์ยอดกุดนะครับ ส่วนพระที่นั่งอยู่ที่ฐานของเจดีย์นี้ครับมีชื่อว่าพระหน้านางครับ เพราะว่าใบหน้าท่านจะมีความอิ่มเอิบยิ้มแย้มนะครับ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าคนสุโขทัยในสมัยก่อนครับมีความเป็นอยู่ที่อุดมสมบูรณ์นะครับ ส่วนความสำคัญของเจดีย์นี้ครับจะเป็นเจดีย์ที่ใช้เก็บเป็นอัฐิของกษัตริย์นะครับ ส่วนบริเวณทางด้านขวามือตอนนี้ครับ อันนี้จะเป็นบริเวณด้านข้างของวัดมหาธาตุนะครับ วัดนี้ก็จะมีขนาดความกว้างและความยาวเท่ากันคือ สองร้อย เมตรครับ มีกำแพงล้อมรอบทั้งสี่ด้านทางเข้าออกไปเช่นกันครับ ชื่อว่าวัดศรีสวายนะครับ วัดศรีสวายวัดนี้คำว่าศรีจะแปลว่าดีนะครับ คำว่าสวายนี่มาจากสวายครับ สวายจะเป็นภาษาเขมรแปลว่ามะม่วงนะครับ หรือว่าจะแปลกันอีกความหมายหนึ่งครับ จะเป็นศรีศิวายะนะครับ หรือว่าแปลว่าพระศิวะครับ เพราะว่าเดิมทีวัดนี้จะไม่ใช่วัดมาก่อนนะครับ แต่ว่าเป็นเทวาลัยหรือว่าเทวสถานครับ จะใช้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาเทโวนะครับ แล้วก็วัดศรีสวายวัดนี้ก็จะเป็นวัดที่เก่าแก่ที่สุดภายในเมืองนี้นะครับ เพราะว่าจะเป็นของขอมมาก่อนนะครับ ขอมจะเคยปกครองที่นี่มาก่อนครับ วัดนี้จะมีอายุที่จะเกิดมาก่อนเมืองสุโขทัยนี้ประมาณหนึ่งร้อยปีนะครับผม จุดนี้สนใจลงชมด้านในวัดกันสร้างให้หันทั้งสามองค์นะครับ ก็คือพระพรหมพระนารายณ์และก็พระศิวะนะครับ ก็จะเป็นผู้สร้างผู้รักษาผู้ทำลายครับ หรือว่าตีมูรตินะครับ แล้วก็จะรับอิทธิพลการสร้างมาจากพระปรางสามยอดของที่ลพบุรีนะครับทั้งหมดของตัวอุทยานตรงนี้ครับผมจะมีทั้งหมดถึง สี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ไร่นะครับ แต่เมื่ออุทยานได้ขึ้นทะเบียนเป็นเมืองมรดกโลกครับ ก็จะมีการเวียนเทียนจากชาวบ้านนะครับ แล้วก็มีการปลูกเสริมขึ้นมาครับ แต่ว่าจะเป็นการปลูกให้สอดคล้องกับหลักศิลาจารึกของพ่อขุนรามนะครับ เพื่อเป็นการจำลองภาพนะครับบรรยากาศสุโขทัยในส่วนทางด้านซ้ายมือตรงนี้ครับ บริเวณนี้เราสันนิษฐานว่าเป็นแหล่งชุมชนในสมัยก่อนนะครับ เพราะว่าจะพบเป็นบ่อน้ำนะครับ ก็จะเห็นเป็นอันกลมๆก่อด้วยอิฐขึ้นมานะครับผมตรงนี้จะเป็นบ่อน้ำจะพบประมาณ หกสิบห้า บ่อนะครับสันนิษฐานไว้ว่าหนึ่งบ่อนี่เท่ากับบ้านเรือนหนึ่งหลังนะครับผม ส่วนพวกตัวบ้านเรือนอาคารครับ สุโขทัยนี้ครับจะเป็นราชธานีแห่งแรกของประเทศไทยครับครองความเป็นเอกราชประมาณสองร้อยกว่าปีนะครับจากนั้นจะเป็นการผนวกเข้ากับอยุธยาครับ
ข้างหน้าจอดก่อนได้ไหมอ่ะ
จะถูกปกครอง
ไม่ต้องจอดหรอกไปเถอะ
ข้างหน้าตรงนู้นอ่ะฝั่งขวามืออ่ะ
ครับแล้วก็ส่วนเมืองสุโขทัยนี้ครับจะเป็นราชธานีแห่งแรกของประเทศไทยนะครับครองความเป็นเอกราชประมาณสองร้อยกว่าปีครับจากนั้นจะเป็นการผนวกเข้ากับอยุธยานะครับจะถูกปกครองโดยกษัตริย์เก้าพระองค์ครับเราจะเรียกกันว่าราชวงศ์พระร่วงนะครับก็จะมีที่หนึ่งเป็นพ่อขุนศรีธราทิตครับองค์ที่สองเป็นพ่อขุนรามเมืององค์ที่สามเป็นพ่อขุนรามคำแหงมหาราชองค์ที่สี่เป็นพระยาเลอไทยองค์ที่ห้าเป็นพระยาบัวหนองโถองค์ที่หกเป็นพระมหาธรรมราชาที่หนึ่งหรือว่าพญาลิไทยนะครับองค์ที่เจ็ดเป็นพระมหาธรรมราชาที่สองครับเจ้าลิไทยองค์ที่แปดเป็นพระมหาธรรมราชาที่สามครับองค์ที่เก้าเป็นพระมหาธรรมราชาที่สี่หรือว่าพระหลวงพระครับจะมีด้วยกันเก้าพระองค์นะครับ ส่วนบริเวณนี้จะเป็นบริเวณที่ใช้จัดงานลอยกระทงนะครับ ส่วนซ้ายมือจะเป็นในส่วนของตัวสำนักงานกรมศิลปากรนะครับที่จะคอยดูระเบียบความเรียบร้อยภายในอุทยานตรงนี้ ส่วนทางด้านซ้ายมือตอนนี้ครับผมอันนี้มีชื่อว่าวัดสระศรีนะครับวัดนี้จะรับอิทธิพลการสร้างมาจากลังกานะครับหรือว่านครศรีธรรมราชครับและเห็นได้ชัดที่เจดีย์ประธานเป็นทรงระฆังนะครับหรือว่าทรงลังกาครับส่วนที่เห็นเป็นเสาๆอยู่จะเป็นในส่วนของตัววิหารนะครับมีพระประธาน ครับส่วนวัดที่อยู่ทางด้านหน้าขวามือตอนนี้ครับอันนี้มีชื่อว่าวัดชนะสงครามนะครับวัดนี้จะมีความสำคัญเกี่ยวกับพ่อขุนรามครับเพราะว่าชื่อเดิมนี้จะเป็นวัดราชบูรณะนะครับเหตุที่ทำให้เปลี่ยนชื่อครั้งนี้พ่อขุนรามท่านทรงออกศึกรบกับขุนสามชนเจ้าเมืองชอดนะครับแล้วก็ได้รับชัยชนะกลับมาครับพ่อขุนศรีธราทิตพระบิดาจึงเปลี่ยนชื่อวัดนี้เป็นวัดชนะสงครามนะครับเพื่อจะสร้างขึ้นเป็นอนุสรณ์แก่พ่อขุนรามนะครับส่วนตัวเมืองชอดนี้ครับเราสันนิษฐานไว้ว่าเป็นอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับผม ถัดมาทางด้านซ้ายมือตอนนี้ครับผมจะเป็นพระบรมราชานุสาวรีย์พ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะครับพระองค์ท่านเป็นกษัตริย์องค์ที่สามของราชวงศ์พระร่วงครับเป็นหลวงพ่อขุนศรีธราทิตแล้วก็พระนางเสืองนะครับทางกรมศิลปากรครับนำม้วนทองแดงผสมทองเหลืองลงดำครับมีความสูงสามเมตรหนักสามตันนะครับทรงประทับอยู่บนพระแท่นมนังคศิลาบาทครับมือขวาถือพระคัมภีร์มือซ้ายอยู่ในท่าออกราชการหรือว่าสั่งสอนประชาชนนะครับผม สำหรับจุดนี้จะเป็นจุดสุดท้ายของผมแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะลง
เที่ยวญี่ปุ่นสี่คน ใช่ญี่ปุ่นเหรอ จานเป็นกางเกงเหรอเท่านั้นอ่ะ เออดีนะ ดูดีอยู่ ทำลายโบราณสถานหมด ใช่ เขาเข้าไปยังไงอ่ะ เข้าไปทางหน้าพระใหญ่
เข้าไปยังไงอ่ะ ต้องมีช่อง ช่องทางธรรมชาติเปล่า
เนี่ยเดินมาอ้อมมาเนี่ยป้า
เราออกต้องออกข้างหน้า เพราะอันนี้มันอันนี้ข้างด้านข้างไงอันนี้อันนี้ข้างหน้าเนาะ